ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมกันด้วยทุกท่านนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมเองนะครับ MY Dream TV ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมากันทำไมอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
สี่สิบสี่ เอ้ยไม่ใช่แหมผู้ผิดโกโกวาซีนะครับ
ถือถืออะไรพี่ไม่ขับเหรอ
เซิร์ฟเวอร์นี้ก็มีโปรโมชั่นใหม่มาแล้วนะครับ ตามมาน่าจะไม่ได้ของอะไรนะครับผม เพราะว่าเป็นเซตเก่านี่ครับโปรโมชั่นตามนี้เลย ตัวละครสั่งทำมีแค่สามสูงสุดแค่สามร้อยนะครับคนดู อ่าไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า เมื่อกี้ผมไปแกล้งคนมาแล้วผมเลยมาเปิดคลิปโคตรฮามันด่ากันยับเลย <laughs> มันหนึ่งหนึ่งอยู่แล้วผมไปแอบยิง
แล้วเพื่อนกูไม่เอาสุดเลยดิ
ดูหาจัดคอยดู เวลามันยิงกันเนี่ยมันจะยิงกันตรงแถวนี้นะคนดูนะ
ตัวนี้มีแต่คนกระจอกว่ะ
ตัวเอง
เอ็กช็อตเอ็กช็อต
หน้าแบบว่าโดนตัวเองเต็มเต็มเลยอ่ะ
เอ็กช็อต
<laughs>
มานี่มามานี่มามานี่
จะยิงผมทำไมล่ะครับพี่จะยิงผมทำไมล่ะครับ
ผมไม่ได้ยิงพี่ครับผมไปเล็งดูพี่ยิงผมทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเราวันที่ยี่สิบก่อนนะ
แต่บ้านนี้ต้อง
เดี๋ยว
ผมยังไม่ได้ยิงงานเลยนะ
เข้าใจ ไว้คนจะไม่ได้ต้องการ
ผมก็ไม่ได้ยิงนายเหมือนกัน
แบบแบบว่าพอพอยิงก็จะปากดีพอพอยิงแตกก็เงียบ
อะไร ชีวิตคนธรรมดาไม่มีกำลังภายใน
ยิงป้าคาเนกิ
ยิงครับพี่
เออ
เอามาดิโหล
พอแตกนี่จะเงียบกริบเลยนะเว้ย
ไปไหนอะ
เฮ้ยเลขเจ็ดแบบวิ่งไปทำไมอ่ะวิ่งไปทำไม
บ้านนี้ต้องเขา
มาดีมเก่งจัง
โอ้ ก็กำมาไอ้ช่างก็จอกไอ้เพื่อจะยิงตาย
คนดูไม่โคตรหายใครได้มันจะจะมันจะด่าผมเละเลยเว้ย
โคตรมา
พี่ผมเกือบตายชุดสองผมแพ้ว่ะ
มันจะเหลือหาแม่มึงเหรอ
เห็นไหม โคตรกำอ่ะเอ้ยเยี่ยมไม่ผมชนะว่ะ
ไม่เลยเลย
เอา
แม่งแบบเคยคิดแบบนี้
ยาก
อยากให้คุณแม่
เขามาสองสยองขวัญเว้ยนม โคตรหาคนดู เซิร์ฟเนี้ยถ้าใครชอบแนว เอ็ม เค รัวผมแนะนำเซิร์ฟนี้เลยครับ ดี เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไม่รู้ตามมาได้อะไรหรือเปล่านะ
เอา ไม่ปากดีเอาไม่ปากดีแล้วเหรอ
เขาอยากคุยกับหมาเขาไม่เคยอยากว่าหมาเห่าแล้ว
เอา โอ้ย
ที่เลี้ยงแม่งยิงดี
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเข้ามาแรกๆหดแต่กูเอา
มันอยู่ไหนวะ
อุ้ยยิงดี
สอนหดเอาหดเอาเลย
กูเจอแล้ว
เรื่องอะไรกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วไอ้สัตว์
แม่เราเรามายิงหลังรถบัสก็ได้ไหม
เออ
เนี่ยรถบัสเนี่ย
มีอย่างนั้นไอ้สัตว์
กูที่ไปแล้วมายิงกันว่า ยิงไม่เข้าโทษที
อ่าถ้ามีถ้าคุณเติมห้าสิบมีใครหนึ่งไหมห้าสิบไหม
หยอก ผมผมพี่
ได้ได้
ไอ้จัดการดิไอ้เพื่อน เพื่อนรักการมันดิ เพื่อนกูเอง
มันหลับหรือเปล่า
เออ
มันนึงมันนึงไอ้เหี้ยเป็นเองเด้งไอ้สัตว์เด้
เร็วๆจัดการ
อันนึงกับรายละเอียด นะ
ไอ้เหี้ยกระสุนบั๊กไอ้สัตว์
กระสุนไม่ได้ใส่ไหมไม่ใส่ติดมาเนี่ย
ไม่มีมีคนมีคนเลื้อนพี่มีคนเลื้อน
ใครวะใครเลี้ยงวะ
หลังหลังหลัง
กูหนีแล้ว อ่า
โอ้ยมึงตายอ่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยเหลือเนี่ย
กูไม่ตาย ยิงเดยิงกระเดยิงกระเด
พยาอ่อนนี้
เอา
พวกปัญญาอ่อนน่ะ
ยาอ่อน
ก็พ่อแม่ไม่รักแม่เลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ยลามป่าไปเดี๋ยวมึงเนี่ย
เนื้อนั่นน่ะ
อยากกำพร้าเปล่า
เออ
โอ้โหไม่เหี้ยเขาพูดโคตรแรงอ่ะ
เหี้ยเก็บเซ็ตมายิงนี้ก็ได้นะ
ตีหาทีมหนับหนุนเพิ่มเนื้อ
มีตัวเลื้อนนี่หว่าไอ้สัตว์
พี่มันมีคนเลื้อน
เออมีคนเลื้อนที่เหี้ยคนต้องยิง มันยิงได้
คนดูโคตรหาเลยพวกเหี้ยเนี่ย
เหี้ยเลื้อนไอ้สัตว์ไม่ยิง ไอ้เจที่เลื้อนแล้วเลือดจะตาย เลือดจะตาย
โอ้ยยิงไม่เข้าร้องจะตาย
อ๋อไม่เข้าไอ้เหี้ยรู้เลือดเป็นเปล่า
เฮ้ยเดินไป ลองกูยิงไม่เข้าดิยิงไม่เข้าเลยเลือดไม่ลดเลยอะไรทำไง
แล้วแต่แล้วแต่
เลือดไม่ลดเลย
อุ้ย
นี่ไง
แตก
ล่วงไปดิเหี้ย
อ๋อไอ้เหี้ยอย่าเดี๋ยวง่วงนอน
บอก
เออ
เฮ้ยมึงขึ้นตึกมาทำอะไรอ่ะ
แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเจอกันนะ
ได้ได้เพื่อน
เออ เดี๋ยวพี่กูมาแล้วพี่กูเล่นนะมันพันเปี้ยนเดี๋ยวมันเล่นนะ
เดี๋ยวกูไปเปลี่ยนตัวเก็บดูแป๊บ
โอเค
รักเธอต้องเข้าใจ
แล้วมึงอยู่ถึงเจ็ดถึงบ่ายแล้วเนี่ยมีใครเล่นถึงบ่าย
กูว่างก็มา
เออ
เจอกันก็ นั่นแหละ
แล้วมาดิไอตัวตัว
แล้วพี่มันไปเปลี่ยนตัวเจนริวแป๊บ
ไอ้เหี้ยคน
นี่เหรอสองหนึ่งไอ้ที่มึงได้แค่นี้เหรอวะ
สู้ไม่ได้ว่ะ ไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้ว่ะคนดู
เรื่องเป็นนิ่งจังอ่ะ ลุงกูสองตัวนะเฮ้ย ห้าสิบได้กี่เซตวะ เฮียสองหนึ่งอย่างแพ้อะคิดเอาไอ้เฮีย
ใครลุมเขาวะเมื่อกี้
นั่งเก็บแม็กกัน เอ้ยเก็บแม็กเก็บแม็ก
โอ้เพอ่ะเพเขาว่ะ
ผมเกือบแตก
เออว่ะเพเขาว่ะ
แล้วมึงจะไปซ้ำเติมเขาทำเหี้ยอะไร
ไม่ได้ถามเติม ขอของได้ไหมล่ะ
ฮัลโหลเพื่อน ต้องไปยังวะ
มันมีแต่วอซีเฮ้ยไอไอสองไอสองศูนย์สี่พีเอสอยู่ไหนอ่ะวันนี้ดิเพื่อน
ไอ
คืออะไร
ผมนั่นหนึ่งกับผม
พี่พี่
ตัวเนี้ยเฮ้ยมันเอาอันนี้มาจากไหนวะ
อ้าวมึงตี้กันทำไมเนี่ย
กูไม่ได้ตี้มึง
แต่บ้านที่เราต้องเข้าใจ ว่าคนฉันไม่ต้องการนะ
ตัวละครเอามาจากไหนวะ
เดี๋ยวทำไมเราไม่มีกำลังภายใน
กูบอกว่าไปแพ้กลุ่มไอ้ควาย
มีกลุ่มวะ
กูบอกว่าไปห้ากลุ่ม
คงรู้ว่าเธอต้องการจะไปเอออยู่คงรู้ว่าเธอต้องการจะไป แต่เธอดูแลเรือต้องเดินทางไกล
มันขึ้นมาแน่มันขึ้นมาแน่คนดูมันขึ้นมาแน่เอาแน่เอา
เฮ้ย
รอมึง
แล้วเพื่อนกูเอาสุดไง
อะไร
แล้วเพื่อนกูเอาสุดไงเออเออ
กระจอกมากครับที่เรือในควายยังไม่ได้ปั๊มยาเลยนะไอ้ควาย กระจอกมากครับ
แล้วเพื่อนกูไม่สวนอ่ะ
จอไหนครับ
กระจอกมากนะครับยังไม่ได้ปั๊มยาเลย
เอาใหม่
ไอเด็กพวกนี้มันปากดีไหม
ไม่ดิ
แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึง
ฮัลโหลพี่พี่พี่ พี่พี่พี่มากับผมพี่ ฮัลโหลพี่ พี่
เริ่มนี้เป็นแนวแนว
พี่
เอ็ม เค ล้วนดูผมไม่เก่งอ่ะผม
โอ้ได้จากเขาว่า
โอเค
ปั๊มยาไม่ถูกจังหวะจริงๆที่เกมพวกนี้นี่โคตรสนุกเลยคนดู
ว่าเป็นดีมากมาก
ว่าไงเรียกกูทำไม
อ่ะ เอาแม็กมาแล้วเหรอ
โอ้ไอ้ยี่ไม่โดนเลยเลิกเรียนไปอาทิตย์ละ
You're so beautiful.
มีตัวเรือนอ่ะ
เอ้ยกูหนีก่อน
เมื่อกี้มันเลือกผมนะลุมลุมสองยังมันแพ้เลยเฮียลุมผมสอง
มีแต่วอซี
เฮ้ยทำไม
เชื่อเหมือนเราโหดไอ้ฉันเนี่ยกูบอกเลย
ทำไม memory กูวิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยวะ
แยกเชือกขาดหลัง หุ่นโล
เดี๋ยวยิงดิ
Memory ซี พี ยู
เออ
memory memory ทำไมผมวิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
มันน่าจะขึ้นมา
โอ้
ไม่รู้นะ
มันมันมีของโปรแกรมเนี่ยไอ
ฮัลโหลพี่มาใหม่ดิ
ไอวินวินวินโลกรอะไรไม่รู้อะ
พี่มาใหม่ดิพี่
เกมอะไรอ่ะ
อะไรนะ
เนี่ยพี่รู้ป่ะ
เอาใหม่ใหม่
ไอ้
ผมผม
มันในโพสเนี่ยพี่มันก็ไม่มีตัวเรือน
พิมพ์ในช่องแชทอะ
โพสอะไรโพสโคตรแคบเลย ในช่อง
วินล็อกออนอะวินล็อกออน
แล้ว มันมันจะมีตัวเรือนไงพี่
ไม่รู้จักอ่ะ
ขึ้นมาแล้วกำลังขึ้นมาแล้วกำลัง
ตั้งตรงนี้ตั้งตรงนี้
แบบมันมันขึ้นทีแบบ สองพัน เอ็ม บี เลยอะสองพันสามพันอะ
โอ
หก้ร้อยอะ เจ็ดร้อย
ผมก็ได้วิ่งปกติอะ
บางครั้งมันก็มันมาแต่ตอนนี้มันกำลังปกติถ้ามันแบบว่ามีอะไรขึ้น มันมันวิ่งแบบถี่เลย
คนดูดูรอดูบรรดาผมนะ
มันแหลกแม็กปะ
แหลกแหลกแหลก
เราดูบรรดาผมเราดูบรรดาผม
ไอ้เหี้ยมันจะเลื่อนหาแม่มึงเหรอ
ไม่เลยครับพี่
ครับพี่พ่อมึงอะ
เฮียเพื่อนกูตึง
ห้า
ยิง
เกิน
สิบใหม่
ผมทำไมอะ
อ่านี่ห้าสิบใหม่ครับ
เอ็นพี่จะเอาแล้วเหรอ
เออ
มาดิ
ไปกล่องครับ เล่นอะไรบันดีวะ
พี่ไปเติมมาเลยเหรอเนี่ย
เออ
เติมมาเท่าไหร่พี่
โอ้ยอย่าปืนเลยนี่ปืนโสกลางจัด
พี่เติมมาเท่าไหร่อ่ะ
ตกกลางเหมือนหน้ามือครับไอ้สัตว์
ปืนกังโส
ห้าสิบ
อ๋อ
ปืนกังโส
นี่เป็นเซิร์ฟแรกนะพี่
มาดิกูไปเลยได้ปะ
เออดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอจริงละรอจริงละ เราวัดหนึ่งหนึ่งไม่เป็นไงเราเล่นไม่เป็น แต่เราถ้าเกิดเราหล่อยเราจะเก่งเราจะเก่งขึ้นแบบ two number one
ดูดิเต็มบนตึกเต็มเลยอะไม่กล้าขึ้นอ่ะ
ปินนี่หว่า
เรามีเพื่อนไงเรามีเพื่อนอ่ะเออเรามีเพื่อน
ดูดิเฮียเปิดเปิดก๊อตด้วยสภาพเฮีย
อุ้ยทำไมยิงไม่เข้าอ่ะ ไม่เล่นแล้วแม่งเซิร์ฟบั๊กไอ้เหี้ย
มึงเปิดก๊อตไงไอเด็กนรก ไอเด็กนรกไอเด็กเฮียไอเด็กจังไร
ดูดิ
เด็กเฮียไอเด็กนรกไอเด็กไอเด็กจังไร
นี่นี่นี่คนนี้ก็ยิงไม่เข้าอ่ะ เออเซิร์ฟแม่งบั๊ก
ฮะเอา ตาพ่อไอเด็กเฮียมึงไม่เห็นไงว่ากูเป็นแอดอะ
ดูดิ เซิร์ฟบั๊ก เซิร์ฟบั๊ก เซิร์ฟบั๊กนี่เซิร์ฟบั๊ก
บักพ่อไอเด็กนรก
ตัดพอตัดแม่ง
เออดีดีมันตกใจแล้วสะดุ้งนะเมื่อกี้ดุ้งเฮือก
แม่งเลยครับ หน้าเฮ้ยกูขอนะไอ้เหี้ยน่ะกูจำให้ทุกเม็ดเลยสัตว์
โอ้จะดึงมาทำไมอ่ะ
เอาแล้วมึง
เอ้ยแล้วเพื่อนพวกเอาตี้ไปอ่ะมึงไม่สามัคคีกับกูอ่ะ
ไม่ไม่จะดึงหนึ่งก่อนแอดมินผมขอตัวละครหน่อยครับพี่ผมไม่มีกลุ่มผมแชร์กลุ่มไม่เป็นพี่
ไม่แฟร์ครับ
แอด
ต้องแชร์มันขอได้ไม่ใช่หรอ
แค่กูไม่เป็นมาแล้วมามาได้ไง
เอ้าก็ผมมีลิงก์กลุ่มไงเอ้ยไม่ใช่มีลิงก์มีลิ้งค์โหลด
ฮ่าฮ่า
เพื่อนเพื่อนผมส่งให้ครับพี่
ว้า
อ๋อ
โอ้
เห็นเห็นเพื่อน
ถ้า
ขี้โม้อ่ะ
เล่นก็เลยตามเพื่อนมาเล่น
เฟซมาดิผมไม่รู้เมล
ฮะ เดี๋ยวผมส่งให้ในนี้เลยได้ไหมพี่
เอาแล้วจะส่ง
โอเคเดี๋ยวผมส่งให้
ส่งมาในเนี่ย
ถ้าคนนี้ก็ยิงไม่เข้าอ่ะพี่ โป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 
ครับส่งไปแล้วครับพี่
เฮ้ยมึงไม่มาให้กูแกล้งต่ออ่ะกูอุตส่าห์อัดคลิปจะลง
เอาแค่ตัวอย่างเดียว
YouTube เนี่ย
โปครับโป
เอาแค่ตัวอย่างเดียว เอาหนึ่งก็ได้ฟัง
โปครับโป โปครับ
อุ้ยของหิวหิวหิว
ไม่ก็ อ่าคนหนึ่งห้าสิบบาทใครครับหนึ่งหนึ่งไหม
มีครับมี
ขอลุมได้ปะล่ะ
เออขอหลบได้ปะล่ะ
ปัญญาอ่อน
กลัวล่ะ
ปัญญาอ่อน
ป่วย
พวกกูห้าสิบใหม่เอ้ยห้าสิบเก้าเองกลัวเหรอ
ปัญญาอ่อน อะไรกูครั้งหนึ่งไม่ได้ยินหรอ
จะเอาลุมอ่ะ
ปัญญาอ่อน
จากสามัคคีอ่ะ
เมื่อกี้เรือจัด
ผมให้ครับ
สี่เลย
จากสามัคคีมึงหนึ่งหนึ่งกับแอดมินไป
แอดมินครับให้ผมยังแอด
เข้ามาดิ
ให้แล้วให้แล้ว
เดี๋ยวผมยึดเลย
ห้าห้าสิบครับ แอดมีกับผมไหม
นี่ครับ
มาดิเนี่ยมามาดิ
ห้าสิบเก้าอ่ะ
หืม
ฮะแอดมีกับผมไหม
เฮ้ยจะแตกอ่ะเนาะจะแตกอ่ะเนาะมันจะแตกอ่ะเนาะ
เรื่องยิงไม่โดนตัวคนอื่นยิงแต่ ห้าหนึ่งห้าสิบครับ
ลงมาดิเนี่ยห้าสิบเก้าอ่ะ
น่าจะคมเยี่ย เพื่อยิง
พลังสามัคคีเว้ย
ลังเรือน ห้าหนึ่งห้าสิบครับแอดเป็นคนเติมไปเยอะไหม อันนี้
มันเยอะอยู่ครับ
ไม่เห็นมีใครมาหนึ่ง
แล้วไม่มีคนบวกแล้วนุขออนุญาตปิดคลิปเลยนะครับคนดู
น่าจะยังไม่มา
ไว้เจอกันใหม่ครับอีพีหน้าแล้วกันบ๊ายบายครับผม
มีคนหนึ่งที่แอดโปรพันแบบ
ใช่ว่า